อัพพลังด้วยระบบใหม่ระบบสลักนะครับ บอกเลยว่าจุดนี้อัพพลังได้หลายพันมากๆ ใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับลงรายละเอียดไว้ให้หมดเลยครับ แต่ก่อนอื่นฝากไปชมโฆษณาเล็กๆน้อยๆจากช่องปอติมินด้วยนะครับ
LD Cloud หมดปัญหาเครื่องร้อนบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แบบชิลๆ Odin Valhalla Rising ROM Classic หรือเกมใหม่อย่าง LORDNINE Infinite Class แพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สามสิบหก บาท หรือรายเดือนก็มี
ใครที่บอกว่าเล่นบนคลาวด์เนี่ยจะกระตุกหรือเปล่าให้คลิปนี้เป็นคำตอบนะครับ บอกเลยว่าไหลลื่นเหมือนทุกคนเล่นใน Emulator หรือว่าเล่นในมือถือเลยครับ และถ้าใครสนใจ LD Cloud นะครับ ก็กดที่ลิงก์ description ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
คิดถึงเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลย เติมเกมช็อปเติมได้ตลอด
ตอบ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอกเลยว่าเติมไวมากและมีเกมให้เลือกเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็น Ragnarok อาร์ โอ วี หรือจะเป็น Roblox ก็มี จดทะเบียนการค้าบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปอว confirm เอง ถ้าใครเติมแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องปอวตีมมิ่งด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description คลิปนี้เลย ไปดูคลิปกัน
สวัสดีครับ ผมปอจากช่องปอติมิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกันในเรื่องของการอัพพลังนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยวันที่ ยี่สิบ นะครับสิงหานะครับตัวเกมได้อัปเดตนะครับในส่วนของตัวสลักเข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยได้รับพลังเยอะมาก เพราะว่าค่า status ที่เขาให้เนี่ยมันจะให้เป็นค่าแฟลตเลยนะครับ หรือว่าค่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับในบางจุดนะอ่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสลักแต่ละแท่นแต่ละตัวเนี่ยมันคือ status อะไรบ้างนะครับแต่ละแท่นเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับมันจะมีโลโก้คล้ายๆกับตัว status นะครับ status DEX Luck INT แบบนี้นะครับที่เราใช้อัพกันปกติ แต่ว่าตรงนั้นน่ะนะครับมันจะไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนี้นะ วิธีการดูนะครับว่าสลักแท่นนี้นะครับเราได้ status อะไรบ้างให้กดนะครับที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนดู option ได้เลยนะครับ ซึ่ง option เนี่ยเวลาเรากดมันจะถูกสุ่มนะครับออกมาเป็นระดับทั่วไประดับสูงแล้วก็ขั้นสูงนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสีขาวสีเขียวแล้วก็สีทองนะครับ และทุกครั้งที่เรากดสุ่มเนี่ยจะใช้หินเขียวเศษเสี้ยวตัวนี้นะครับในการสุ่มทุกครั้งนะครับ ซึ่งการสุ่มสลักเนี่ยมันจะมีบางจุดนะครับที่เป็นสลักช่องพิเศษนะครับ อย่างสลักช่องที่เรืองแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนกดที่ option นะ option เนี่ยจะแตกต่างนะครับจากหลายๆช่องนะครับที่เราอัพนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับบนสุดเป็น damage ทั้งหมดเห็นไหมแต่ถ้าเรากดขึ้นมานะครับที่ช่องที่ไม่ได้เรืองแสงนะ มันจะเป็นเพิ่ม damage ต่อ monster เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่องตรงนี้เราอาจจะหาสุ่มออฟที่มันเจ๋งๆก็ได้นะครับ เพราะว่าออฟส่วนใหญ่ในนี้จะค่อนข้างเป็นออฟที่ดีมากๆครับ และอีกข้อจำกัดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวรอบนะครับในการสุ่มนะครับหนึ่งแท่นเนี่ยเราสามารถกดได้ มากที่สุดณปัจจุบันก็คือ หนึ่งร้อย สุ่ม หนึ่งร้อย คลิกนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อย สุ่ม หนึ่งร้อย คลิกคือยังไงนะครับอ่ะสมมุติตอนนี้ผมเหลืออยู่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่งร้อย ใช่ไหมถ้าผมสุ่มนะครับใน option ช่องช่องที่สี่ปุ๊บนะครับหนึ่งทีนะครับผมจะเสียนะครับในในส่วนของตัวครั้งในการสุ่มนะครับไปหนึ่งครั้งเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเหลือโอกาสในการสุ่มทั้งหมดนะครับจนไปถึงช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือ แปดสิบหก คลิกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆอาจจะต้อง manage กันด้วยว่าโอเคเราอาจจะสุ่มอันแรกมาแบบสวยเลยนะครับแต่เหลือรอบแค่ห้าสิบรอบเนี่ยตั้งแต่ช่องที่สองไปเนี่ยคุณก็อาจจะหา option ดีๆไม่ได้นะครับแต่ก็มีวิธีการ reset อยู่นะครับก็คือกดที่ซ้ายล่างตรงนี้นะครับกดหนึ่งทีปุ๊บตัวเกมจะถามนะครับว่าเราจะ reset ไหมนะครับถ้าเราจะ reset เนี่ยก็แค่กดไปนะครับปุ๊บเสียเงิน หนึ่งแสนนะครับทุกแถวก็จะถูก reset เหลือศูนย์แต่ขอเตือนข้อระวังอย่างหนึ่งในการ reset นะครับเมื่อคุณ reset เนี่ยคุณเสียเงินนะแต่ relic นะครับหรือเศษเสี้ยวที่คุณกดไปเนี่ยไม่ได้คืนนะครับเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับในการ reset แต่ว่าวิธีการนะครับทำให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมแนะนำว่าให้ preset แรกเนี่ยทำใช้ไปก่อนนะครับก็คือยังไม่ต้องหา option ที่เป็น top tier นะครับก็คือ option ที่เราอะไรใช้ได้เนี่ยเรากดใช้เลยอย่างเช่นเนี่ยได้พลังโจมตีระยะใกล้เจ็ดนะครับอ่าสมมุติว่าผมอยากจะได้ที่มันมากขึ้นเนี่ยผมก็ต้องมานั่งสุ่มซึ่งมันเปลืองรอบแล้วก็เปลืองหินมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ผมจะไม่สามารถทำให้ครบทุกแท่นได้นะครับก็แนะนำว่าให้หาออฟที่พอใช้ได้นะครับอ่าแล้วก็ไปต่อจนสุดเลยเปิดให้ครบทุกช่องเลยนะครับคุณก็จะสามารถที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งได้มากขึ้นในเวลาสั้นๆแล้วพอเริ่มมีนะครับในส่วนของตัวหินเศษเสี้ยวมากขึ้นเนี่ยไม่รู้ใช้ทำอะไรแล้วนะครับค่อยมาเปิด preset ที่สองแล้วก็ค่อยๆมานั่งนะครับทำ preset ที่สองให้มันดีขึ้นก็ได้หรือคุณจะทำ preset สำหรับเก็บเวลสำหรับ พี วี พี อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่วันแรกเนี่ยจะทำ preset ใช้กลางๆไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้มี option โหดๆไว้ใช้เปิดทุกช่องเนี่ยบอกเลยว่าค่าพลังของคุณเนี่ยขึ้นหลายพันแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวการอัพค่าพลังต่างๆนะครับการอัพค่าพลังเกมนี้เนี่ยก็คือการอัพ stat นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อัพได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบวกอุปกรณ์นะครับต่างๆหรือการถลุงอุปกรณ์หรือการ re-op นั่นเองนะครับก็ทำได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย option ที่เขาหากันเนี่ยในพวกพวกชุดอุปกรณ์เนี่ยก็คือ option ที่ชื่อว่าลด damage นะครับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็น option นะครับพลังป้องกัน ยี่สิบเอ็ดหรือเอาแบบดีสุดเลยนะครับก็คือมีคู่กันเลยแบบนี้นะครับก็คือป้องกัน ยี่สิบเอ็ด กับลด damage สองจุดสอง แบบนี้นะครับก็ใครที่มีงบเยอะหน่อยก็ไปช้อปปิ้งในตลาดนะครับเอามาตีบวกสูงๆคุณก็ได้ค่าพลังที่สูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ดันค่าพลังได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือในส่วนตัวประดับนั่นเองนะครับ ประดับเกมนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณซื้อแค่ชิ้นเดียวที่เหลือคุณไปตีบวกเอานะครับ เพราะว่าประดับเนี่ยไม่มีแตกนะครับ คุณสามารถตีได้เรื่อยๆนะครับ ตีแล้วลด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 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประดับจะค่อนข้างราคาสูงนะครับ แต่เราซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไปซื้อหินตีบวกมาตีบวก ตรงนี้ก็สามารถดันพลังได้เยอะเหมือนกันส่วนการถลุงหรือการ re option ประดับเนี่ยผมแนะนำให้ใช้หินใหญ่นะครับ หินตัวนี้จะเป็นหินพิเศษนะครับที่คุณจะต้องทำการซื้อใน cash หรือว่าทำโค้ด quest ต่างๆได้มานะครับทำไมถึงต้องใช้หินนี้ เพราะว่าหินเนี้ยจะมี option ที่แตกต่างจากหินปกติ สังเกตดูว่าตรงนี้จะได้ทนทานเวทอยู่ที่ สามสิบหก หน่วย ถ้าผมใช้หินเล็กนะครับ ผมจะได้นะครับ ค่าทนทานเวทจะไม่มีเห็นไหม แล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยจะค่อนข้าง maximum ที่ต่ำมากนะครับ อย่างลดการใช้ เอ็ม พี เนี่ยอยู่แค่ ศูนย์จุดสองแปด เท่านั้นเอง แต่ถ้าผมใช้หินก้อนนี้นะครับ ผมจะ maximum อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ มากกว่า สี่ เท่าเลยนะครับ แล้วก็จะมี option พิเศษต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละประดับแต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะมี option ที่ไม่เหมือนกันในการใช้หินชิ้นนี้นะครับ ซึ่งในบางอุปกรณ์ก็เหมาะสำหรับการใช้หินสีแดง ในบางอุปกรณ์ก็เหมาะสำหรับการใช้หินสีม่วง อันนี้แนะนำว่าให้กดดู option นะครับ แล้วดูว่าเราชอบออฟแบบไหน แต่แนะนำว่าประดับให้ใช้หิน สอง เม็ดนี้เท่านั้นในการสุ่มออฟนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งที่สามารถดันพลังได้เหมือนกันนะครับ ก็คือการเก็บสะสมนะครับในส่วนของตัวอานม้านะครับ แล้วก็ตัวของม้านะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ไปเลยละกันนะครับ ว่าเวลาเราได้ม้าเนี่ย status ตัวที่เราขี่นะครับ คุณจะได้ทั้งบนและล่างนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ status อื่นๆจากม้าตัวอื่นเนี่ยเพียงแค่คุณสะสมไว้ในแคตตาล็อกนะครับ คุณจะได้ status ข้างล่างนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ เฉพาะสีส้มตัวนี้นะครับ เช่นผมมีกี่ตัวนะครับ ผมมี ยี่สิบสามสิบ ตัว ผมก็ได้ option สีส้มนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นทางเลือกสำหรับการดันพลังนะครับสำหรับผมแล้วให้เป็นทางเลือกท้ายๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้จะให้ค่าพลังค่อนข้างน้อย แต่ว่าถามว่าตรงนี้จะทำให้ตัวละครเราเก่งไหมแน่นอนครับ ตัวละครเราเก่งแน่นอน ถ้าคุณยิ่งมีสัตว์ขี่เยอะๆนะครับ แล้วคุณใส่อานม้าคุณตีบวกไปเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไส้ในตรงนี้ลึกมากแล้วก็เก่งมากครับ เพราะว่าหลายๆค่า status ตรงนี้เป็น status ที่ไม่สามารถหาได้จากข้างนอกนะครับ เช่นค่าบล็อกโล่เปอร์เซ็นต์บล็อกโล่ลดการใช้ เอ็ม พี พวกนี้นะครับจะอยู่ในนี้ทั้งหมด damage ทั้งหมดอะไรพวกนี้นะครับแรงมากผมบอกเลยและจุดหนึ่งที่ให้ค่า status และก็ค่าพลังที่สูงเหมือนกันก็คือวัตถุโบราณนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการอัพเขาจะอัพเฉลี่ยนะครับ ก็คือจะอัพเป็นแผงไปนะครับ ก็คือ สี่สิบ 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 สี่สิบห้า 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 เพราะว่าค่า status ตรงนี้นะครับมันก็ใช้ทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีเกมนี้คือต้องพยายามรักษาสมดุลนะครับ แล้วยิ่งคุณอัพไปสูงๆเนี่ยคุณจะใช้ในส่วนของตัว relic สูงมากๆครับ ซึ่งมันมันจะไม่ค่อยคุ้มกับการเอาไปจ่ายมากสักเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ผมมี relic อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ การที่ผมจะเอามากดวัตถุโบราณหนึ่งคลิกเนี่ยนะครับ สู้ผมเอาไปทำสลักเนี่ยก็จะเติบโตมากกว่ามหาศาลเลยครับ เติบโตมากกว่าเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าณเวลานั้นเนี่ยนะครับเรามีทรัพยากร เรามีทรัพยากรเท่าไหร่แล้วเราเฉลี่ยอะไรถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ และจุดหนึ่งที่ทำให้ได้ค่า status ที่ดีเหมือนกันก็คือในส่วนของตัวโฮมุนนะครับโฮมุนเนี่ยก็นิยมใช้กันในส่วนของตัวขั้นสองที่เป็นหมาป่า แล้วก็ขั้นสี่นะครับที่นิยมใช้กันนะครับใครที่สุ่มขั้นสี่มาได้นะครับก็สามารถใช้ขั้นสี่ได้เพราะว่าขั้นสี่เนี่ยจะให้ จะให้เป็น เอ ที เค ทุกตัวเลยนะครับซึ่ง เอ ที เค ช่วงต้นเกมเนี่ยจะส่งผลดีกว่าพวกเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเราอาจจะมี stat ไม่เยอะนะครับแต่ late game เนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ต้องไป test กันนะครับก็อันนี้แล้วแต่นะครับใครมีทุนทรัพย์นะครับก็จ่ายเยอะก็ไปขั้นสี่ขั้นห้าได้นะครับแต่ใครที่รู้สึกว่าโอเคฉันไม่ได้มีงบเยอะนะครับก็สามารถใช้ขั้นสองอย่างหมาป่าตัวนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันหรือว่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้องจ่ายก็ได้นะเราสามารถที่จะไปฟาร์มเซลล์โฮมูลจาก map ข้างนอกมาได้เหมือนกันนะครับเราไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะครับสำหรับเกมนี้แต่เราต้องเลือกทิศทางในการฟาร์มถ้าคุณอยากจะได้เซลล์โฮมูลคุณไปฟาร์มข้างนอกนะครับคุณอยากได้ในส่วนของตัว item สีม่วงคุณต้องฟาร์มในดันประมาณนี้อันนี้แล้วแต่การ manage ของตัวละครของแต่ละคนนะครับและจุดสุดท้ายนะครับที่ให้ค่าพลังที่เยอะเหมือนกันก็คือการสะสม skin เกมนี้เปิดโอกาสให้เราสะสม skin ได้ยิ่งคุณมี skin เยอะนะครับคุณก็จะได้ค่า status ที่อยู่ในสมุดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับถามว่าเวอร์ไหมเกมนี้สำหรับค่า status ในสมุดไม่ได้เวอร์มากแต่ก็ไม่ได้แย่เกินไปนะครับถ้าคุณมีคุณก็เก่งนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีก็คือไม่ได้เกิดความต่างสำหรับคนที่มีและไม่มีเท่าเท่าไหร่นะครับสำหรับสมุดในนี้นะครับสำหรับผมนะแต่ถ้าใครที่มี skin ทองเนี่ยผมบอกเลย skin ทองบวกเยอะนะครับเกมนี้จะค่อนข้างใจดีนะหนึ่ง skin ทองบวกหนึ่ง status นะครับเออคุณมี skin ทองหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเขาบวก status ให้หมดเลยนะครับเกมนี้โอเคอยู่นะครับในการสะสม skin เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายกาชานะครับก็อาจจะมาสะสม status ตรงนี้ได้แต่ต้องบอกเลยว่าจ่ายแบบเอ่อไม่สามารถกำหนดงบได้นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้มาสุ่มตรงนี้เท่าไหร่ถ้าตัวละครคุณยังไม่ตันจริงๆนะก็น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มค่าพลังต่างๆตรงนี้ส่วนการรีวิวอาชีพและตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับส่วนคลิปนี้ขอเป็นการรีวิวการเพิ่มพลังต่างๆแล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะแล้วถ้าใครอยากเติมเกมนะครับฝากร้านเติมเกมช็อปไปด้วยนะครับเติมถูกเติมไวแน่นอนครับและถ้าใครที่อยากเปิดหลายจอนะครับแนะนำโปรแกรมอย่าง LD Cloud นะครับโปรแกรมที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเปิดได้หลายจอนะครับในการเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หรือว่าเกมอะไรก็ได้นะครับผมก็สามารถบอกได้หลายจอบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับเออเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ